พื่อนๆส่งของขวัญ Community Fest ได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะหนึ่งเหรียญเท่ากับ4แต้มนะคะ <laughs> แต่ถ้ามีการ PK อยากให้เพื่อนๆสลับของขวัญเนาะเพื่อที่ว่าน้องเรานะคะจะได้ กิจกรรม Gift Master เนาะ อยากให้น้องได้ที่1 ถึง 3เนาะเพื่อนๆสู้ๆนะคะ งงไหมเอ่ยงงไหม ใจส้มส่งตอนนี้ได้เลยค่ะ ใจส้มส่งตอนนี้เข้าทั้งสองกิจกรรมนะคะเพื่อนๆ ไม่งงเนาะนัตตี้นัตตี้เฟรม 도와주세요
나티, 나티 미카, 나 티 미 카?
나 티 님 도와주세요 빨 리 오 세 요
<laughs> 나 티 미 카? 이거, 가민 이거 해놨어요. 이거 한 번만 다시 이거 해주세요. <clears throat> 이거, 아이고, 가민,
아, 까미님, 이거 시간은 태국 시간을 할 수 있어요? 댓 글, 댓글.
댓글?
네, 댓글 지금 한국 시간이에요.
아, 네네네. ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
네
아, 지금 태국 시간으로.
แจ้งน้องเปลี่ยนไว้ไปเลยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ตามที่น้องขึ้นภาพเนี่ยค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่26นะคะ น้องจะ เดี๋ยวตัวหนังสือน้องจะเข้าร่วมรายการก็คือเข้าร่วม Community Fest ตั้งแต่6โมงนะคะ6โมงถึง2ทุ่มจะเป็นอีเวนต์ Community Fest นะคะ แล้วก็ช่วงเวลา2ทุ่มถึง4ทุ่มจะเป็นอีเวนต์มังคุดนะคะ แล้วก็ ในช่วง bonus time ช่วงเช้านะคะ ช่วง อีเวนต์ live ranking เนาะช่วงเช้าน้องก็ จะมาไลฟ์ด้วยเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะ วันนี้6โมงถึง2ทุ่ม เราส่งของ Community Fest ก่อน แต่ถ้าเป็นการ PK เปลี่ยนของขวัญเป็น Gift Master นะคะเพื่อนๆ แล้วช่วง2ทุ่มถึง4ทุ่ม มันจะเป็นช่วง bonus time ของอีเวนต์ live ranking ถูกไหมคะ อยากให้เราอัดของขวัญ Gift Master ให้น้องได้อันดับติดอันดับ1ถึง3ก่อนนะคะ เพราะว่า live ranking มันเพิ่งจะเริ่มวันนี้วันแรกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราส่งของขวัญ Gift Master คะแนนมันจะเข้าของ live ranking ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงโบนัส1เหรียญเท่ากับ2คะแนนนะคะ วันนี้อยากให้เราดันดันอีเวนท์ที่จะจบให้น้องได้รางวัลก่อนค่ะ
아직 지금
เข้าใจเนาะเพื่อนๆไม่สับสนในการส่งของขวัญเนาะเพราะว่า น้องก็มีความกังวลว่า FC จะสับสนในการส่งของขวัญในแต่ละช่วงน้องก็เลยแบ่งเวลาออกให้เป็นสองช่วง ทุกคนจะได้ไม่สับสนกับการส่งของขวัญโอเคไหมคะ ใช่ค่ะ น้องน้องรับทราบค่ะ น้องเข้าใจ
커뮤
ก็ตามนี้นะคะ ตามนี้เลยก็คือ กามินีมชิก 태국 식갈 할 수 있어요?
네. 네, 지금 하고 있어요. 커 뮤니티 페스트.
네.
근데 검토 중이래요. 이거 지금, 이거 저 지금 이게 스티커 하고 있는데, 이게
네.
승인, 댓글이 자꾸 승인이 안, 이거 코멘트, 그 코멘트 아까 방금, 됐다. 아, 됐다, 됐다.
왔어요, 왔어.
네네네. 이게
ก็คือเวลาตามนี้นะคะเพื่อนๆ
됐,
เวลาตามนี้เนาะ6 โมง อันนี้เราไม่งงกันเนาะ6 โมงถึง2 ทุ่ม bonus time community fest ส่งของขวัญ community fest เลยนะคะ เพราะว่า1เหรียญเท่ากับ4คะแนน เฉพาะของขวัญ community fest นะคะ ถ้าเป็นของขวัญอย่างอื่นมันจะไม่นับคะแนนเข้า community fest เนาะ แต่ถ้าน้องมีการ PK น้อง PK ปุ๊บ เปลี่ยนจากของขวัญ Community Fest เป็นของขวัญ Gift Master ก็คือไอติมน้องหมาสีขาว เป็นไอติมเป็นหมาโต้คลื่นนะคะ เออ นั่นแหละ เราก็เน้นส่งอันนั้นตามกำลังเหรียญที่ทุกคนมีนะคะ แต่ถ้าน้องไม่เป็น PK แต่ถ้าน้องไม่ได้ PK แล้วอยู่ในช่วงเวลา6โมงถึง2ทุ่มพวกเราเน้นส่งของขวัญกิจกรรม Community Fest ได้เลย พอหลังจากจบช่วงเวลาโบนัสของ Community Fest แล้ว มันจะเข้าสู่ช่วงโบนัสของ Live Ranking ก็คือ2ทุ่มถึง4ทุ่มเวลาไทยใช่ไหมคะ ให้เราเน้นของขวัญ ให้เราเน้นอัดของขวัญGift Master นะคะ เพราะว่ากิจกรรมมันจะจบวันนี้ตอน4ทุ่มนะคะ ให้น้องติดอันดับ1ถึง3เพราะว่าอาจจะมีsniper ช่วงท้ายก็ได้นะคะ แล้วถ้าเราส่งของขวัญอันเนี้ยมันคะแนนมันก็จะไปเข้า Live Ranking ด้วยเช่นกันค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนไม่สับสนเนาะ
ไม่สับสน
เดี๋ยวน้องก็จะเปลี่ยนแท็กป้ายนะคะ พอหมดช่วง bonus time ของ Community Fest แล้วน้องจะเปลี่ยนแท็กป้ายเป็นของขวัญ Live Ranking แล้วก็ Gift Master เนาะขึ้นคู่กันนะคะ
그 보미야카 코쿤카
เน่เน่
보미 야 또
โอเคนะคะ ทุกคนเข้าใจนะคะ ตามนี้เนาะเดี๋ยวบุ๋มลงแล้วแล้วให้น้อง enjoy กับไลฟ์ต่อนะคะ
음
네 했어요 가미님
보미야 코쿤 마마카 thank you so much 카 코쿤 카
네, 네 บ๊ายบายค่ะ
바이바이 카 ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนจ้ะ thank you thank you thank you everyone มาภูมิย and people ขอบคุณมากๆค่ะ DayG family ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ thank you so much ค่ะทุกคนจ้ะ